จ้า
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ฮ้องแม่น้อย
ค่ะแม่น้อย ค่ะ
โอ้ยนกมาฮ้องฮ้องจักฮ้องก็ฟังบ่ชัดหือ
เอาจังไหนงวดนี้คือห้องจังไหนบ่ชัดเจนบ่
จักมันฮ้องมันมามื้อนั้นมื้อดอลลาร์เห็นมื้อเช้านี่มันมา
ครับ
มันมาแล้วมันมาฮ้อง77แล้วคือมิด
เอา
มันมาฮ้องมาฮ้องว่า777แล้วคือมิดไปเลย
ครับ
อืม
บัดนี้ยายน้อยหมู่ที่มานั่งนำเคยมานั่งนำกันนี่แม่อันนั้น หมู่อันนั้น
ค่ะ
ยายอ้อยแม่
เออ
เฒ่าเจ้าฟังดีๆดูเสียงนกเจ้าฮ้องว่าซั่น
อ่า
แบบว่า77แล้วมาว่าได้ยินว่า1ว่าจั่งซี้
เอา
แล้วก็แล้วเลย
โอ้
มันแม่นอยู่บ่ล่ะ
เอา
มันก็ฮ้องว่าจั่งซี้ล่ะ
77
เออ
สองเทื่อบ่มันจะ72บ่
จักบ่รู้
<laughs>
เอาเขาเลขเจ้าของอีกแล้ว
เออเขาเลยจะห้อยแล้วติมันละมาฮ้อง77บัดโดนเติบหนึ่งมันจังเว้าแหม
ค่ะ
ครับ
ห่างกันแหมเอ้ายายอ้อยว่าเอ้ายายน้อย นกเจ้าฮ้องคือฮ้องจั่งซั้นเฒ่าของว่าแต่เคยได้ยินแต่นกตัวนั้นล่ะดอลลาร์
ครับ อืม
ครับผม
ตัวเห็นนั่นล่ะมา
ครับตัวน้อยๆนะครับผม
โอ้ตัวน้อยๆนั่น
เอามือมาน่ะดอลลาร์ได้ยินห้องว่าจั่งใด
ได้ยินแต่มันห้องธรรมดาแต่ว่าเสียงเพลงมันแทรกนะ
โอ
เอออันนี้มันก็
้
เสียงเครื่องขยายมันแทรก
ฮ้องมันก็7 7 7โดน
อ่า
จังว่าหนึ่งนั่นแหม
ครับ
ครับ
เออมัน 7 7
อืม
อืม
7 7 7โดนเติบเอ้าฮ้องเท่านั้นบ่ซั่นว่าซั่นว่า
ครับอ
อ๋อ
ื
ครับผม
ม
อันล่ะก็บ่มั่นใจดอกแต่ว่า
อ่า
เลขก็ตัวเก่าหั้นล่ะบ่ฝันบ่หยังดอก
ครับ
ก็บ่ฝันบ่หยังดอกก็ตัวเก่าหั้นล่ะเพิ่นก็ว่าตัว
อ่า
บ่ได้ฟันเพิ่มเนาะคุณแม่
เก่าหั้นล่ะ บ่ฝันเพิ่มฝันแต่นั้นล่ะ
มาตามเนี่ยแหละครับเลขนกยังเมียหน่อยนะครับ
นั่นล่ะ มันว่าจั่งซั้นล่ะว่า771นั่นล่ะ
ครับ
ครับ
เพิ่นมาห้องมื้อใดมื้อเช้านี่บ่
ค่ะ
มื้อเช้านี่ล่ะ
อ
โอื้
ม
เช้านี่ล่ะประมาณ
เอามื้อเช้านี่ฝนตกเด้ยายหน่อย
อันล่ะ
โอ้เพิ่นมา ท่ามกลางสายฝนนี่เพิ่นมาประจำ
เออ ตกก็บ่ตกดอกอันนั้นดอกมื้อเช้าบ่อัน
<laughs>
ตกเป็นยามคืน
นั่นล่ะ
อ่า
ตกแต่กลางคืนพู้นล่ะยามมื้อเช้าบ่ตกดอกเนาะดอลลาร์
กลางคืนไปเงียบ
ครับ
ยาม
อยู่
พอลิ่น
มื้อเช้าอั่น
ๆค่ะ
เออ อันเพราะว่าสิออกไปนานะหมู่เลยมาถามมาชวนกันว่าสิไปอุดรเขาเลยว่าเฒ่าสิพาข้อยไปบ่อุดรไปก็ไปยายน้อยว่าจั่งซี้
ครับ
ค่ะ
นั่งเว้ากันอยู่คราวหนึ่งแล้วบินมาเอ้า ยายอ้อยว่าอย่าปากเด้ออย่าปากเด้อนกมาแล้วว่าซั้นนั่งเว้า
อืม
ครับผม
กันนะเลยพากันนั่งเว้ากันค่อยค่อย
ครับ
7 7 7 7เพิ่นหนึ่งว่าซั้นว่า
อื ม
จั่งซี้ล่ะ FC
ห้องจักรอบครับคุณแม่
ครับ
เที่ยวนี้ละฮ้องรอบเดียวรวดเดียวไปเลย
อืม
ครับ
แม่นบ่เลขมันคือบ่คือกันกับความฝันซั้นดอกแต่ว่ากระเป๋าคือกันอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
เออ
อืม
กระเป๋าคือกันอยู่
แต่ความฝันของคุณแม่น่ะเป่าสามเนาะครับเนาะ
กระเป๋าคือกันอยู่ค่ะ
อืม33ล่ะ
ของคุณแม่33 นะครับ
เลข 334ล่ะเลข
ครับ ครับ
02ล่ะ
02 2
เป่ากระเป๋า
02นี่เป็นงวดเก่า
8833 ล่ะ
02ปูยำ
อืมเพิ่นน่ะว่าอย่าลืมเด้อเลข02ซื้อแหน่ซื้อไว้แหน่เพิ่นว่าเพื่อ
ครับ
ครับ
พากันลืมเพิ่นว่า
อ่า แต่ว่ายายหน่อยกับท่าน
ซื้อไว้ซื้อไว้ก็บ่เสียหลายดอก FC ซื้อไว้จัก
อ่า ปิดไปเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ
50,000 30,000ก็ยังดีเนาะ
ครับ
<laughs> ครับเอายายหน่อยบ่ได้ฝันบ่บ่ได้ฝันท่านได้ฝันบ่
บ่เป็นตลาด บ่ฝันแหม มาถ้าโค้งสุดท้ายอีกแหน่ FC เพราะว่ามัน จั่งใดล่ะมื้อคืนนี่ก็สิบ่ฝันฝนตกแรงโพด สวดมนต์ก็ตั้ง4
<laughs>
ทุ่มเนาะ
ครับ
ครับ
สวดมนต์สวดสินอนก็4
อืม
ทุ่มเกือบ5 ทุ่ม
ครับ
บัดยามมื้อเช้าตื่นก็ตื่นแต่เช้าตี 5ลุกแล้วก็นอนก็บ่กี่ชั่วโมงแม่นบ่ล่ะ
อ่า
จ้ะ
FC เพิ่นก็ฝากบอก ยายน้อยบอกแม่น้อยแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่าคันเพิ่นมาฮ้องมื้อสุดท้ายก็บอกโลดเด้อยายน้อยเพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นเพิ่นว่าเออ
<laughs> เด้อ เออๆบ่ยากดอก
เออเพิ่นว่าบ่
ครับ
ขอให้แต่ยายน้อยบอกว่าซั่นเพิ่นว่า FC เพิ่นว่า
เพิ่นฝากมาถามอายุนำเด้อคุณแม่
อ่า
บ่อายุก็56ปีคือเก่า
บ้านเลข
56 นะครับผม
หั้นล่ะ 56 นั่นล่ะ
บ้านเลขที่เลยครับบ้านเลขที่
เอานะครับพี่น้อง
บ้านเลขที่45 เออบ้านเลขที่เก่าหั้น 76
45 โอ
อื
้
ม
ครับเอานะครับพี่น้อง
ครับ
เออ
อืม
อายุของคุณแม่56เนาะพี่น้องเนาะ
76
ครับ
จ้ะ
นะครับผม
บ้านเลขที่มีสองบ้าน45กับ 67
ครับ
ครับ
อืม
ค่ะ
67
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นมาฮ้องงวดนี้เพิ่นฮ้องเที่ยเดียว
เออฮ้องทีเดียวบ่ฮ้องหลายเที่ยฮ้อง771
โอ้
อ
นั่นน่ะ
โอ้
ืม
ครับ
อื
<laughs>
ม
อ่า
ก็ฮ้องคือเก่าเพิ่นล่ะ
7 ติดๆแล้วก็1
ครับ
เออฮ้องคล้ายๆคือจั่งมื้อไอ้หมูอั่นแม่หมูได้ยินว่าเป็ดๆเป็ดๆบ่แม่นเด้เพิ่นฮ้อง
ห่างๆครับ
อืม
7 7 7 1เพิ่นว่านี้เด้
อ่า
ค่
โอ
อืม
ะ
ฮ้อง
้ ครับ
อันมื้อนั้นเพิ่นสิเว้าฮ้องเว้ารัวๆรัวๆแม่นบ่
แม่นค่ะมื้อนั้นจะ
อืม
เออ
ร้องรัวๆเว้า
เออฮ้อง
อืม
ร้องแบบติดๆๆๆไปเลยค่ะ
ฮ้องรัวๆ เออ อันนี้7 7 7 7 1เพิ่นว่า
ค่ะ
อืม <laughs>
<laughs> ฟังตั้งใจฟังนี่จั่งได้ยินอันเพิ่นเว้าเป็นเลขเว้าคือจั่งเด็กน้อยหัดเว้านี่ล่ะ
อ่า
ครับ
ครับ
คือจั่งเด็กน้อยหัดเว้าใหม่เราฟังเอาจั่งซี้ล่ะ
ครับผมอ๋อนะครับ
นั่นล่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นที่มากับพี่ดอลลาร์ก็มากับบ่าวเฒ่ามื้อที่ อั่น
เออเป็นงานแต่ง
เป็นงานแต่งนั่นค่ะ
เออๆๆ
ก็แม่หมูก็ได้ยินว่า
เออเออ
แล้วก็ไปเลยค่ะอันนั้น
เออ
<chuckles> แต่ว่าบ่รู้ว่า
เออ
สิบอกเลขหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ค่ะ
ก็นกตัวนั้นล่ะ นกตัวมันเคยมาตัวน้อยๆคือเก่าล่ะมา
ครับ
ครับ
มาบิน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 อยู่ที่ FC เพิ่นก็บินอวยหน้าอวยหลังอยู่
อ่า
คือเราเจิดอันนี้ไปนี่ล่ะคือเราเจิด
ค่ะ
ครับ
อ่า
กระดาษไปน่ะอวยๆปั๊บลงรถจับหม้องกำแพงเหลียวเบิ่งนั่งนั่งอยู่กับหมู่กำลังกินกาแฟเอาแก้วกาแฟยังทันได้เก็บอยู่เห็นบ่เว้ากันแล้วนั่งอยู่7
ครับ อ่า
7 7 7 7 1เพิ่นว่า
แม่นค่ะเพิ่นสิร้องก็ชัดอยู่เดะ
โอ้
เออ
เป็นเสียงออกมาชัดชัดเลยคือมื้อนั้นที่มานั่น
อืมๆเออ7
อืม
ค่ะ
7 7 7 1เออเพิ่นว่าถิ่มท้ายไปเลยบัดนี้ถ้าพากันถ้าฟังโอ๊ยฟังอีกนี่เป็นหยังเราว่าซั่นห่าเพิ่นมาซ้ำว่าซั่น
ครับ
ครับ
บ่มาเลย
ครับ
ไปเลย
เพิ่นมาตัวเดียวเพิ่นคือเก่าบ่ครับ
มาตัวเดียวตัวเก่านั่นล่ะ
อืม ครับ
หยุดตัวเลย นั่นล่ะอันยายน้อยก็เลยว่าโอ๊ยไปฮ้องส่ำนี้น้อว่าซั่นฟังซะเกินว่าซั่นพากันนั่งกินกาแฟหาเพิ่นฮ้องอีกแล้วมิดซีรีเลยแหมดอลลาร์
โอ้ครับผม
มิดบ่ฮ้องเลย
ครับ
ค่ะ
รอบเดียวจบนะครับผม
เออรอบเดียวจบ
สงสัยเพิ่นสิมามื้อนั้นล่ะเพิ่นได้ยินเสียงเพลงเสียงหยังนั่นล่ะ
อ่า
เอามื้อวานก็แต่งงานนี่มื้อ
จ้ะ
ครับ
วานนี่
อ่า
นั่นล่ะ
มื้อวานก็แต่งงานยายน้อยก็ไปอยู่พาเด็กน้อยไปโลตัสเด้
ครับ
ครับ
วานไปซื้อเสื้อซื้อผ้านักเรียนมื้อวาน
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
มื้อเช้านี่ไปทุ่งนากินกาแฟแล้ว สิออกมาหาแล้วว่าสิไปอุดรกันล่ะพาเขาเจ้าไปเฮ็ดธุระอุดรเว้ากันแล้วพอดีกำลังเว้ากันว่าเฒ่าๆนกมาแล้วโอ้เจ้าคือเห็นยายน้อยเพิ่นย่างมาก่อนเพิ่นแม่นบ่ล่ะย่างก็บ่ย่างไกลกันดอกเพิ่นกลับคืนไปเอากาแฟหมู่บัดนี้ยายน้อยเพิ่นย่างมาฮอดโต๊ะก่อนบัดยายน้อยยืนกลับคืนไปยืนกลับคืนไปไปฟังเสียงเพิ่นฮ้อง
ครับ
โอ้มาแล้วตั่วนี่เบิ่งกันนะกูตั้งใจฟังกันนะว่าซั้นคิดในใจ
ครับ ครับ
7 7 1ว่าซั้นว่า
โอ
ครับ
้
หั้นล่ะจั่งซี้ล่ะ FC
ครับ
อ๋อนะครับผม
ค่ะ
อ่า
17 7 11 7 7ซั้นตั่ว
เนาะ
ครับ
ครับ
คือสิเป่าแท้คือสิคือกันกับแต่ความฝันแท้ก็บ่ถิ้มกันนี่แหละเนาะ
หรือ ครับ
ครับบ่ถิ้มกันครับ
กะ
อือ
พ่อ
กันไว้ก็ได้เด้อครับเจ็ดอาจจะเป็น72
เออ
71เนาะไม่น้อยเนาะ 771ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมครับหรือผู้ใดตีได้จังได
อืมๆๆเออ เออ
ครับแม่น้อยเพิ่นก็เว้าสู่ฟังก็ตามที่ได้ยินเนาะครับ
นั่นล่ะ เออ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายถ้าเพิ่นมาอีกก็จังรอฟัง
จ้าๆๆหาแม่ตู้เสียงใหญ่ๆหั้นมา
งวดนี้ ครับ
ตัวนี้เป็นเสียงน้อย
ครับ
อ่า
ตัวสิบอก09เสียงใหญ่เดะ
ครับ
คนละโตกันเนาะ
อันตัวน้อยคือกันแต่ว่าสิเสียงใหญ่แต่ว่าตัวนั้นสีเดียวกันแต่ว่าหางรู้สึกสิบ่ยาวส่ำนี้ตัวนี้หางยาวแม่นบ่
เสียงไง ครับ
ค่ะ
อืม
แม่นงามพร้อม
อืม
เป็นแม่น
สีตัวนั้น ตัวที่ฮ้อง09เป็นตาเชื่อบ่ FC นกตัวน้อยแต่ว่าฮ้องเสียงดังยายน้อยยังงึดอยู่เลย
อืม
09ว่าซั้น
อืม
09ยายน้อยสิเอ้านกหยังมาฮ้องเสียงใหญ่เดี๋ยวบ่มันตัวน้อยๆหนึ่ง
อืม
ครับ
อืม
ปาดจะมาฮ้องเสียงใหญ่แท้ยายน้อยว่า
ครับ
หั้นล่ะแต่ว่าตอนนี้โอ๊ยปิดเคียงปิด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 สิเว้าสู่ฟังอยู่ว่ายายน้อย
ค่ะ
อืม
ว่าล่ะย้านเพิ่นว่าโอ๊ยแม่ใหญ่นี่บ้านกเพิ่นสิว่า หั้นน่ะมันเลขออกมาโอ๊ยกูปวดสมองเลยเพิ่นฮ้องอยากให้กู
ครับ
ครับ
หรือเพิ่นฮ้องอยากให้พวก YouTube ซุมนั้นมาได้ยินเสียงเพิ่นบ่เฮาว่า
ครับ
ยายน้อยคิดว่าน่ะนะ
ครับความฝันก็ยังย้ำตัวเดิมเนาะ
ครับผม
เออ
ครับยายหน่อยเนาะครับความฝันกับเลขทูบยายหน่อยได้ครับท่านผู้ชมครับ
เออตัวเก่านั่นล่ะแต่ว่ายายน้อยอั่นว่าสิท่าฟังอีกว่าซั้นยายน้อยว่ากับห่าเพิ่นมาซ้ำเลขอีกยายน้อยบ่ทันได้ซื้อเดะเขียนให้
อ่า ครับอืม
ครับ
ค่ะ
แต่อั่นลอตเตอรี่โทรมาถามอยู่คือบ้านมื้อคืนนี่ว่ายายเจ้าอยู่บ่อั่น334เจ้า433เจ้าหน้าหลังผมสิเก็บไว้ให้ว่าซั้น
ครับ
อืม
อั่นเพราะว่าเขาจะเข้ามามื้ออื่น
ครับ
ห่าเพิ่นมาฝันมื้อแลงวันพระหั้นนะ
ครับ
ห่าปาฏิหาริย์มาว่าวันพระเลขจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะยายน้อยความคิดของยายน้อยดอก
ค่ะ
ครับผม
มันมีความรู้สึก
ค่ะแม่น้อยเพิ่นก็ได้บอกแล้วเนาะค่ะว่านกได้มาฮ้องบอกแล้วเด้อว่าซั่นเนาะค่ะนกฮ้องบอก771เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่ตัดเลนก็สิมี71 77เนาะค่ะค่ะสำหรับเลขความฝันของแม่น้อยก็ยังคือเก่าเนาะค่ะ334เลขธูปก็คือ880เนาะค่ะปู่มาย้ำให้ก็คือ20เนาะค่ะค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ เอาไปประกอบกับการตัดสินใจเนาะค่ะมักบ่มักก็จังว่ากันอีกที่นึงเนาะค่ะค่ะ สำหรับโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ แม่หมูก็สิมาตามให้ท่านผู้ชมอีกคือเก่า เดี๋ยวบัดทานกเพิ่นมาฮ้องบอกว่าจั่งใดอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่หมูสิตามให้อีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 เนาะค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ